สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองไปดูที่ Wonder Woods วันนี้เราตัดสินใจว่าจะไปช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะ อยากรู้ว่าคนเยอะแค่ไหน แล้วมันน่าสนใจยังไงนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันวารุต วันเววุธ
สำหรับร้านนะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นป้ายเขียนว่า now open หาไม่ยากนี่ดูจากข้างนอกจะเห็นเลยว่าดีไซน์ข้างในสวยมาก แล้วตรงนี้เป็นทางเข้าจุดลงทะเบียน เด็ก 350 2 ชั่วโมง ผู้ใหญ่ 100 2 ชั่วโมงค่ะ มาตรการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าสมมติว่าจะเข้าไปข้างใน
หลักฐานการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะครับ แล้วก็ขอตรวจ ATK ผลภายใน 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อสาลี่น้องสาลี่
สวัสดีค่ะน้องสาลี่
หลังจากที่เราตรวจ ATK แล้วสิ่งที่เราต้องยื่นก็คือประวัติการฉีดวัคซีน ซึ่งต้องฉีดอย่างน้อยนะคะ 2 เข็ม แล้วก็ ATK วันนี้เรามาตรวจกันที่หน้าร้านเลย ของสาลี่ก็ขีดเดียว ของมาม่าก็ขีดเดียว กระโดดไป โอ้โห สาลี่บอกว่าโซนนี้คือโซนอันตรายนะคะ แต่จริงๆก็น่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเด็กๆบ้านไหนอยากจะมาเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยก็ดีนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวเขินค่ะ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนี่ แล้วถ้าถามว่าโซนไหนที่สาลี่ไม่ยอมละสายตาไปเลยนะคะ ก็คง ไม่พ้นโซนนี้ค่ะ ซึ่งเขามีบ่อทรายให้เต็มๆเลย2บ่อนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะ เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย เพราะว่าสาลี่เองไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลย ป้อนป๊าป๊า Kiss kiss. Oh, kiss. สิ่งหนึ่งที่อยากบอกก็คือสองพ่อลูก กินอะไรยากมากทั้งคู่เลย แต่ว่า นางบอกอร่อยค่ะ ทั้งครัวซองแล้วก็สปาเกตตี้ ทาด้าชื่อทาด้าลูก เรียกทาด้าก่อนทาด้าเอาไป